ต้องอาศัยความสม่ำเสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะลองกลับไปดูว่าช่องตัวเองเนี่ยนะครับ วางแผนการลงคลิปอย่างสม่ำเสมอไหมนะครับเขาทำมาตั้งแต่ 2012 นะครับ ตอนนี้ 2024 นะครับทุกคนนะ ใครที่กำลังจะทำ YouTube นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะว่า คุณจงเรียนรู้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ลงมือทำนะอย่างต่อเนื่องนะครับ อันดับยูทูบเบอร์ทั่วโลกเดี๋ยวนี้ผมครูยูจะพาไปดูว่าอันดับยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับนะทั่วโลกเนี่ยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่มีผู้ติดตามเนี่ยนะครับ เยอะที่สุดในโลกนะครับนะว่าเอ๊ะนะฮะเป็นช่องอะไรนะ เดี๋ยวนี้เราไปรับชมกันนะครับ และเรามาดูว่าในแต่ละช่องเนี่ยนะครับนะเขามีรายได้เนี่ยนะครับ กี่บาทต่อเดือนด้วยครับอ่ะโอเคนะครับ อันนี้เป็นเว็บที่ชื่อว่า Social Blade นะครับเนี่ยนะฮะเว็บนี้นะครับเราสามารถเข้าไปได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยนะฮะตรงนี้มีเขียนว่า Top List อยู่เราเห็นไหมครับ Top List อันนี้ผมคลิกเข้าไปนะครับ ซึ่ง Top List อันนี้นะครับเขาก็จะมีบอกเขาว่าคุณจะดูยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับนะ50ยูทูบเบอร์เนี่ย top เนี่ยเป็นใครนะครับแล้วก็มี 100 YouTuber Channel เนี่ยนะครับนะคือใครหรือแม้กระทั่ง 500 YouTube เนี่ยนะครับนะเป็นใครนะครับ และยังไม่พอครับนะเขายังสามารถที่จะดูนะครับนะพวกเรื่องของ category ต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าใครนะฮะไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคุณยังสามารถใช้เว็บนี้นะครับเข้ามาดูว่าเอ๊ะนะฮะเกี่ยวข้องกับ auto นะครับนะเกี่ยวข้องกับ comedy education นะครับนะซึ่ง entertainment เนี่ยเขาทำอะไรคุณสามารถเนี่ยเอาอันนี้เนี่ยไปเป็นแนวทางได้นะ gaming นะครับ science technology นะครับเดี๋ยววันหลังนะฮะผมจะมาเล่าเนี่ยฮะหมวดหมู่พวกนี้ให้ฟังนะครับว่าคนที่ทำ YouTube เนี่ยนะครับนะเขาทำอะไร โดยปกติแล้วเนี่ยแน่นอนครับมันก็มีคนที่ทำเนี่ยอยู่บนโลกใบนี้ และมีคนที่เลิกแล้วก็จากไปนะครับทุกคนนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู Top List นะครับนะทั้งหมด 50 ยูทูบเบอร์แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า 50 ยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับเป็นใครนะครับนะเนี่ยนะฮะตอนนี้นะครับนะผมคลิกเข้ามาสู่ช่องยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกก่อนนะครับว่า Sort by นะครับผมเลือกที่ Subscriber ที่เยอะที่สุดนะครับเอาละครับเรามาดูว่า Subscriber ที่เยอะที่สุดเนี่ยเป็นช่องอะไรนี่นะครับเป็นช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามเนี่ยนะครับนะ261 ล้านคนครับทุกคนนะแล้วก็ตามมาด้วย 246 260 ล้านคนเนี่ยเป็นช่องอะไรนะครับ T Series ผมขยายให้ชัดนะครับแล้วก็คนนี้ครับ Mr. Beast นะครับตามมาติดๆนะครับนะอยู่ที่ 200 นะครับนะ46 ล้านนี่ฮะผู้ติดตามนะแล้วก็ตามมาด้วยนะครับ YouTube Movie นะครับ179 ล้านนะครับ Cocomelon อันนี้เป็นช่องที่เกี่ยวข้องกับเพลงเด็กนะครับอยู่ที่ 173 ล้านครับทุกคนนะแล้วก็ Set India โอ้โห170 ล้านนะครับ Music นะครับนะ120 ล้านนะครับ ช่องคิดเกี่ยวข้องกับเด็กนะครับเห็นไหมมีผู้ติดตามเนี่ยเป็น100 ล้านเลยนะซึ่งจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่านี่ฮะนี่ก็เป็นช่องเด็กเหมือนกันนะครับนะช่องเด็กเนี่ยค่อนข้างมีผู้ติดตามที่เยอะนะครับมีPewDiePie นะครับอยู่ที่ 111 ล้านนะครับแล้วก็อื่นๆอีกนะครับเราสามารถเข้าไปเช็คได้นะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนะช่อง YouTube นะครับที่ทุกคนเนี่ยรู้จักนะครับซึ่งก็เป็นช่องยูทูบเบอร์เนี่ยครับอันดับที่2นะครับ 246 ล้านก็ผมเทียบจากผู้ติดตามนะแต่ว่าเราเนี่ยฮะจะรู้จักเขาเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับมิสเตอร์บีนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าคนนี้เนี่ยนะฮะมีรายได้นะครับกี่บาทต่อเดือนนะครับเอาละนะครับผมคลิกเข้าไปดูนะครับช่องนี้นะครับนะเป็นช่องของมิสเตอร์บีนะครับทุกคนนี่นะครับช่องนี้เนี่ยมีการอัปโหลดนะครับไปทั้งหมด782วิดีโอเห็นไหมฮะทุกคนตอนนี้เรากลับมาดูว่าเราเนี่ยนะครับนะอยากที่จะได้เงินจาก YouTube นะครับเราทำ YouTube เนี่ยจริงจังแล้วหรือยังนะครับนะซึ่งเขาอัปโหลดไปทั้งหมด782วิดีโอครับทุกคนนะกลับมาดูตัวเองนะว่าเราอัปโหลดไปทั้งหมดเนี่ยกี่วิดีโอนะครับแล้วก็มีผู้ติดตามเนี่ยครับ246 ล้านนะครับและยอดวิวครับทุกคนนะ 40,000 กว่าล้านนะครับโอ้โหมันเยอะมากครับทีนี้เรามาลองดูว่ารายได้ของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้นะครับผมเข้าไปเช็คในส่วนของรายได้นี่นะครับทุกคนลองดูรายได้ของมิสเตอร์บีนะครับทุกคนนะรายได้นี่นะครับเขาเป็นการประมาณการนะครับนะว่าต่อเดือนเนี่ยนะครับอยู่ตั้งแต่ 400,000 ถึง 7 ล้านนี่ฮะ7 ล้านหมายถึงว่า 7 ล้านดอลลาร์นะทุกคนนะแล้วก็เป็นรายได้เนี่ยนะฮะต่อปีนะครับ84 ล้านดอลลาร์นะครับทีนี้เราลองไปคำนวณดูว่าเอ๊ะผมลองคิดแบบมากที่สุดแล้วกันนะเพื่อเป็นแรงจูงใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังทำ YouTube นะครับใครเนี่ยนะครับนะกำลังทำ YouTube ที่เป็นสายบันเทิงนะหรือว่ากำลังทำ YouTube ช่องอะไรอยู่ลองคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะว่าเอ๊ะนะฮะตอนนี้นะครับนะกำลังทำช่องแบบนี้อยู่นะฮะอยากให้ครูเนี่ยนะครับช่วยเข้าไปดูหน่อยไหมอะไรเงี้ยนะโอเคนะครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูนะว่า7ล้านดอลเนี่ยนะครับนะมันเป็นเงินกี่บาทครับอ่ะเราลองมาคำนวณดูนะครับตอนนี้ผมจะลองนะฮะให้ทุกคนนะช่วยกันนะครับในการที่คำนวณนะยอดที่เกิดขึ้นจากรายได้ของมิสเตอร์บีนะครับผมจะคำนวณนะก็7ล้านดอลนะครับคูณด้วยกลมๆแล้วกัน37 บาทสมมุตินะครับนะเพราะว่า1ดอลก็อยู่ประมาณ35 36 37 บาทใช่ไหมครับปุ๊บนะนี่ครับทุกคนเนี่ยเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับต่อเดือนนะของมิสเตอร์บีนะครับนะต่อเดือนของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ250 ล้านบาทครับทุกคนมันเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะครับนะกว่าที่เขาเนี่ยนะครับนะจะทำเงินเนี่ยหลักร้อยล้านต่อเดือนเนี่ยนะครับหลายร้อยล้านเลยแหละต่อเดือนนะฮะเขาลงคลิปไปเกิน 800 700 800 วิดีโอนะทุกคนนะดังนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ลองไปดูช่องเขาเพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะครับเอาล่ะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมพาไปส่องนะว่าเอ๊ะนะฮะช่องที่มีรายได้เยอะๆเนี่ยนะครับเขาทำอะไรนะครับนี่ฮะช่องมิสเตอร์บีนะครับนะมีผู้ติดตามเนี่ย246 ล้านคนแล้วก็วิดีโออัปโหลดไป 700-800 วิดีโอนะครับนะซึ่งตรงนี้เราลองมาดูก็ได้นะว่าช่องเขาเนี่ยนะครับนะมีการทำเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับทุกคนฮะตั้งแต่ 2012 ครับทุกคนนะแสดงว่าเขาเนี่ยฮะลงคลิปเนี่ยไม่หยุดเลยนะทุกคนนะเรามาลองดูว่าวิดีโอของเขาเนี่ยนะครับมีวิดีโออะไรบ้างเนี่ยฮะ7วันที่ผ่านมา 3 สัปดาห์ 1 เดือนนะเขาทำมาตั้งแต่ 2012 นะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะคุณเนี่ยทำ YouTube มาเนี่ยกี่ปีนะแล้วคุณก็จะบอกว่าเฮ้ยยังไม่ได้มีรายได้จาก YouTube เลยนะครับผมก็ยกตัวอย่างให้เห็นแล้วนะว่าเขาเนี่ยนะฮะต้องอาศัยความสม่ำเสมอนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะลองกลับไปดูว่าช่องตัวเองเนี่ยนะครับวางแผนการลงคลิปอย่างสม่ำเสมอไหมนะครับเขาทำมาตั้งแต่ 2012 นะครับตอนนี้ 2024 นะครับทุกคนนะใครที่กำลังจะทำ YouTube นะครับผมเป็นกำลังใจให้นะว่าคุณจงเรียนรู้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ลงมือทำนะอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยฮะอยากที่จะทำ YouTube แบบมีแนวทางมีไกด์นำทางหรือว่ามีแนวทางการสอนนะครับผมมีคลาสเรียนที่ชื่อว่า YouTube Expert นะครับคุณสามารถเรียนออนไลน์นะเรียนที่ไหนก็ได้นะครับนะด้วยเวลาประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับที่ผมอัดไว้เป็นวิดีโอให้ทุกคนเรียนนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจก็สามารถลงเรียนได้นะตอนนี้มีคนเรียนเนี่ยหลายร้อยคนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับใครกำลังทำช่องเกี่ยวกับอะไรอยู่ช่วยคอมเมนต์ให้ผมดูด้านล่างหน่อยแล้วว่าทำช่องเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรสำหรับผมครูยูดูแล YouTube ลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไปแล้ว
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้ และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร